สระผมดีกว่า
เพื่อนเสือเสือเสือ
เฮ้ยหันหมุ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 นช้าๆสิ
หอมมาก
โอ้ยเหมือนพรีเซนเตอร์แชมพูเลยอะ
อันนี้ก็คือ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ตัดเฉยๆ
ฮะ
เท่าไหร่
ใช่ไหม
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
แม่แม่ให้ตังค์ไปเหลือหรือหมด
เหลือ
เหลือยี่สิบบาท
ไม่ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาท โอ้ย
โอ้เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ว้า
ไม่จะไม่ได้ยินก็คือสระได้เฉยๆไม่ได้ตัดนะ เออเอามัดเลย
โอ้ถ้าตัดก็สองร้อยแล้ว
เอาเหรอ
อืม
โอ้ยเอ้ยดู
ไม่ต้องมัดสระมาแล้วจะไปมัดทำไมอ่ะ
เอาจะกินเนาะ
โอ้ย
ดูดูหนังพี่ก็ดูปะเนี่ย
ดูดูทุกคนเลย
สนุกไหม
ดีมาก
ดีมาก
เป็นหนังที่สนุกมาก
อ่า
ตื่นเต้นหวาดเสียวลุ้นระทึก และที่สำคัญคือมันมันให้แง่คิด ให้
เหรอ
มารับของแล้ว
ข้อคิด
เอามันสุกแล้วตักกิน
โอ้ยนี่ไง
ไหนอ่ะ ตักเอ้ยต้มเสร็จหรือยัง
เสร็จพอดี
ไป
เอาสั่งไข่สั่งไข่ก่อนหนูมือมือลืมเนี่ย
ที่สั่งเพราะอะไรรู้ไหม
ใส่ไข่หรือยัง
นี่ ถ้าป้าไม่สั่งคือเขาไม่มีอะไรจะกินแล้วแหละที่บ้านน่ะ
อันนี้ได้ใส่ไข่ไหมเนี่ยเหมือนไม่มีไข่เลย
ใส่ใส่ไข่สิ
เหรอ
เออ
ถ้าไม่เพิ่มก็ใส่อีก
อ่าน้ำมนต์ตักเกลือตักตักเองเลยเอาเยอะๆเต็มที่เลย
นี่นี่ ตักเลยตักเลยตักเลย
ตักก่อนคนแรกเลยเอา
เอาถ้วยอยู่นี่ถ้วยอยู่นี่
ถ้วยอยู่ในนู้นน่ะถ้วยเต็มหมดเลย
โอ้
ถ้วยอยู่นี่หอมมากนะ
แล้วน้ำจิ้มอ่ะ
หิวมาก นะน้ำจิ้มน้ำจิ้มในตู้เย็นก็มีนะ
เหรอ
อืมนี่อะไรเนี่ยผีหลอก
แอน
ไม่ได้ทำ
เอามันยังค้างอยู่อีกเหรอ
เออน้ำจิ้มสุกี้เราจะทำสุกี้ยังไม่ทำเลยเราเนี่ยไอ้น้ำจิ้มอะไรที่เราไปซื้อมาน่ะ
ไปซื้อมา
ยังไม่ได้ทำ
ได้ไม่ได้ถลอกหม้อเลย
น้ำจิ้มอยู่ในตู้ ร้านนี้หิวย่าชีเมื่อวันเอาข้าวไปกินไหม
เอาไป
ไปใช่ไหมโอเค
ไป
จะกินกับอะไร
แล้วมันก็เยอะข้าวเนี่ยเมื่อกี้ข้าวหมู
เอาไปครึ่งหนึ่ง
มียกหม้อด้วย
พี่บวยเดี๋ยวว่าคือวันนี้ลูกกินให้ก๋วยเตี๋ยว
ไหนอ่ะ
ข้าวสวยมากเลยอ่ะ
แม่ตอนเช้าพรุ่งนี้อยากกินส้มตำอีกอ่ะ
เสือนี่ไงเดี๋ยวมีกับข้าวไหมลูกตะเกียบตรงโน้นน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้จ่าไปซื้อที่ไหน
เอาเหรอตะเกียบให้ไม่กินก่อนเลยขนาดก่อนไหมลูก
เร็วเร็ว
ใครเป็นคนไปซื้อ
ใหญ่กว่านั้นน่ะ
จ่า
ไปกับใคร
ไปคนเดียวไปซื้อกาแฟให้ลุงด้วยไง
ไปคนเดียวเลย อ๋อ แสดงว่านั่นแหละบ้านม่วงอะไรตรงสามแยกอะไร
ใหญ่
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ผมก็กินมากบ้านเลย
กัน
โอ้โห หิวกันใหญ่เลยดูผม <laughs> สบิวบิวพัด
จะบอกว่าหนังมันดีจริง ๆ นะ มันให้ข้อคิดแง่คิดเยอะมาก
เหรอ เหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับหนังเรื่อง Jurassic
เออ
เหรอ
Park
โอ้
เอ้ย World
พี่ต้องให้หนูสัมภาษณ์พี่ด้วย
Jurassic World
พี่ต้องรอหนูออกมานะ ไม่ใช่พาสวเขาทำนะ อ้าว พี่ไม่ได้กดบ่หนูก็ถือ
มันเข้าไปเมื่อกี้เสืออ่าเหลือไว้ให้เราเหลือแต่หมูเอาแต่ผักแล้วหมูไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวไม่มีหมูเลยอ่ะไม่เป็นไรเรา
หมูอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
ชอบกินผัก
ไหน นี่เหรอ
พี่เสือส่งเวลามาให้หนูสองทุ่มครึ่ง ตอนนี้เท่าไหร่ละ เวลาเป๊ะเลยเปล่า
โอ้ฝนตกหนักมาก
ฝนตกตลอดทาง
ตลอดทาง
อันนี้รอบที่เท่าไหร่พี่ไม่ถามไฟดับด้วยนะ
เจอ ไปเจอง่ายไปเจอตากับยายขับซาเล้ง
อืม
อ่า
ขับแบบโรแมนติกมากเลย
ขับ ขับซาเล้งไม่มีไฟท่ามกลางสายฝน
ท่ามกลางสายฝนมึง
เหรอ
อืม
ถ่ายไม่ได้โอ้ยไปโรแมนติก
อ่า
เกือบชนนะอีกประมาณ
แล้วไฟไม่มี
อีกประมาณคืบเดียวจะชนตายายชิวๆอ่ะ
ไฟไม่เสื้อขับซาเล้งงานใจงานเด็กอ๋อ
เหรอไม่ได้เกตกันลั่นเลยเห
กันเนาะ
ไม่มีไฟอ่ะ
รอ
คิดดูอ่ะแค่ขับซาเล้งมืดๆอ่ะ
เออ
นี่คืออะไรวะเนี่ย
แมวแมว
แมว
มัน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 ทำถ้วยป่นเจ้า
ย่ารู้สึกว่าย่ามีแมว
อืม
ร้อนข้าวมันกินข้าวไข่เจียวต่อ
สวบอกไม่ไหวฝนตกมันจะหนาวเพิ่นว่า
เอาอยู่ในนี้มีคนเอาเนี่ย
ช้อนอยู่ในชั้น อืมตก เอาข้าวก็มี
ข้าวก็มีนะเสือข้าวก็ยังนิ่มอยู่นะ
ข้าวได้เลย
ถ้าไม่อิ่มก็เตรียมสั่งไปกินที่บ้านได้ไม่กินเจียวไข่ได้ข้าวนี้ลองลองสั่งไข่หมูมากถ้าจะได้กินลาบกินควายฝนตกแล้วโอ้ยชาบูกินไหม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 กินไปกินมาเลย
อะ
เลยนะ
เลยร้านชาบูตรงฝั่งโคน
เหรอ
อืม
ปรึกษากันว่ากินหรือเปล่ากินดีหรือไม่กินดีไง
อืม
ว่าจะกินแล้วอ่ะมันเลยไปแล้วไฟแดงแล้ว
ถือรถกลับ
เดี๋ยวเราก็จะกิน หมูกระทะแบบต้ม ก็จะกลายเป็นสุกี้แทนนะฮะ
เขาสวยนี่มันไม่มันไม่สวยเขาบอกอย่างนี้เขาเขาไม่ถูกใจเขาเลยเอาแก้วนี้
แก้วของหนังไม่สวยก็เลย
ดี
เอาแก้วอีกเครื่องหนึ่งมา
แก้วได้ใกล้หนังใกล้เคียง
อ่าเทเทเห็นไหมน้องแอน
โอ้โหแล้วแม่
ต้นเลยเหรอ
มันตักกระดิ่งไม่ได้หรอก
ซื้อมาไงของเท่าไหร่
แก้วเท่าไหร่อะแก้ว
ฮะ
เบรกดีหรือเปล่ารถ
แอน
มันรวมมันรวมไอ้อะไรนะ
แอน ถ้าแง่ทิ้งหรอ
อุปกรณ์
เอ้าเสือ
ทอดไข่ล่ะ
ครับ
รถเบรกดีหรือเปล่าไปจอดเนินไง
เอ๊ะ
ไข่เจียวอะไรไข่เจียวกินก็
โอ้ย
บอกให้ลูกเลย
เกี่ยวเด้อ
เอ้ย
เกี่ยวเด้อ
มันเห็นมันเห็นมันจับมีดก็หูแล้วบอกให้ลูกเขาไม่ได้กินหรอก
เกี่ยวเด้อไม่เรื่องนะ
อ้าวฝนแห้งเนาะ
เดี๋ยวห้าม
ตกตลอดทาง
เอ้าดูไดโนเสาร์แล้วไม่ยินเหรอฮะปกติดูไดโนเสาร์น่าจะยินนะ
หิวโอยเลย
แต่ไดโนเสาร์รอบเนี้ยหนังรอบเนี้ยดีนะมันอบอุ่นมัน
แล้ว อะไร แล้วพูดเข้ามาบอกกินหมูอะไร
มันแบบ
กินหมูกินหมูอะไร
หมูหัน
หมูหันสามตัว
หมูหันตัวที่สี่แล้ว
เอออะไรหิว
ฝันฝันไว้ฝันไว้
ไข่ไดโนเสาร์โอ้ยนี่แหละเนาะสิ่งที่ได้นี่แหละเนาะ
เป็นหนังที่อบอุ่นมาก
ใช้ยากันยุงแม่อำพร
แต่ว่าต้องต้องเป็นหนังที่เด็กๆไปดูน่ะถึงจะโอเค
บอกเลยด้วย
ได้ไปอะไรนะแอบไป
ใส่ผ้าใครจะใส่
อาชีพ
ไปแล้ว
แบบอาชีพแบบนี้ดู
เราเข้าใจผิดเอง
นะ
โอ้ยแค่นี้ก็มีเด็กแล้ว
เราเข้าใจผิดเอง
เข้าใจผิด
คือพี่มาฟังปุ๊บเสือโอ้บอกมาพูดเหมือนบ้าน
รู้ไม่ถามฉันถ้ามันรู้ไม่ต้องถามฉันเป็นเด็กเล็กแค่ถือถุงมาฉันก็รู้แล้วว่าฉันไม่ได้กินลูกฉันได้กิน
ขอให้ลูกชาย
เอาไข่เจียวไปฟองไข่เจียวของฉันคือนะสองฟอง
ป้าเจียวไข่แล้ว
ฉันฉันไม่แล้ว
อยากกินข้าวด้วยเลยอ่ะเอาครับ
มันเหนื่อยไง
อดได้ไง
ดูหนังแล้วลุ้น ลุ้นไปกับการไล่ล่าของไดโนเสาร์เลยทำให้หิว
ไดโนเสาร์อะไรมันเป็นพระเอกตอนนี้แรปเตอร์เหมือนเดิมเปล่าหรือใครเป็นเป็นตัวเอก
เป็นคนใหม่
ไม่ไดโนเสาร์อะไรเป็นตัวเอกอย่าบอกว่าทีแรกเหมือนเดิมนะ
ตัวนี้เป็นกลายพันธุ์
ทีแรกหรือว่าไอตัวเล็ก
ตัวใหญ่มาก
มันเป็นพันธุ์ที่
ตอนนี้เขาผสมกันทั้งหมดทุกตัวเลยอ่ะ
ผสมพันธุ์มามาใหม่
อ๋อ
นี่คือดีเล็ก
ผสมพันธุ์ข้ามทวีป ข้ามโลกข้ามจักรวาลข้าม
นั่นแหละมันก็เลย มันก็เลยทำลายเกาะนั้นเลยกลายเป็นเกาะร้าง
โอ้มาคืนโลกทั้งใบเลย
อืม
โอ้เวอร์จริงๆ
สนุกมาก
แล้วก็ลูกไง
น่ะสูดดมอีกแล้ว
ถ้าจะนัวแล้วแหละไม่นัวก็มันก็นัวแล้ว
ไม่ได้สูตรชิมนะ สูดดม
ถูกต้องพูดตอนเนี้ยความหิวแน่นแล้ว ทำหิวบังเกิดแล้วหนูตักข้าวแต่ตักจานเดียวแต่จะได้ดูนะเฮ้ยสองจาน
ตักสองจาน
ตักข้าวสองจานเลย
ลุงเสือ
ลูกเสือไม่กิน
เราไม่กิน
เออตักให้ป้าสองจาน เออหมิวจานหนึ่ง
แบบนี้ไม่ใช่แบบเดียวกัน
ดูที่ไอ้ไอ้รสดีมันยังเป็นก้อนอยู่เลย เพราะว่ามันเป็นก้อนอยู่แล้ว มันไม่มีทางจะละลายได้
ที่ตักข้าวเยอะไปไหนอ่ะ
เอาช้อนก็ได้ไปเอาดูในลิ้นชัก
สวยหุงแต่เมื่อเช้านะยังนิ่มอยู่เลย
ข้าวสวยมากเลย
ถ้าไม่ยาชี้หุงนะ แข็งไปตอนสุกยายก็ใส่น้ำร้อนเลยละมันเข้มนะเนี่ยไอ้หมูมันไข่ไหม้นะเราอ่ะ
อันนี้ของป้า
แค่เทกระทะก่อนมันทำไม่เป็นนะ
เปลี่ยนใจแล้วตอนแรกว่าจะไม่กินข้าวตอนนี้
ตอนแรกคือคุกกี้ไปถ้วยหนึ่งหมิวก็คุกกี้ไปถ้วยหนึ่งสองเลยเหรอ
สอง สองแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ตามด้วย
เมื่อกี้สองแล้วตามด้วย
ไอ้มิว
ข้าวไข่
ข้าว
มันกินข้าวอย่างนั้นเหรอแอนต้มแอน
เจียว ข้าวคุกกล่อง
มันมันมันคลุกข้าวนะ
คลุกข้าวเหมือนให้แมวเลยอะ
มันตอนทีแรกเหมือนให้แมวเนี่ย
ฮะ
ก็มันจะได้ละ
ก็เคยทำแอนบอกเราก็เคยทำ
ไม่มันคลุกงั้นเลยเหรอ
อ่า
เราต้องใส่ซอสพริกนะ
ใช่แล้ว เราก็เคยทำมาเราเคยเคย
อืม
อืมข้าวดีมากเลยข้าวยังนิ่มอยู่เหมือนเดิม
ต้องใส่น้ำเยอะๆใส่น้ำไม่ถูกมันจะนิ่มมากของข้าวนะ
กินอะไรนะอ๋อกินกิฟ
เหรอ
กิฟกิฟกิฟ
โอเคคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
จะไปถอดหาแกนี้.